สวัสดีนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอแอมเอ นะคะ วันนี้น้อง A นะคะ มีเหรียญจะมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือชนะจนสมปรารถนาเหรียญหัวใจค่ะ หัวใจสุริยันซึ่งเป็นเนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินจะมีลงยาแดงนะคะ กล่องแดง ลงยาน้ำเงิน แล้วก็ลงยาเขียวนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ บอกเลยว่าสร้างน้อยมากๆนะคะ สร้างแค่สีละ 99 เหรียญเท่านั้นนะคะ หัวใจสุริยันค่ะ หรือเราจะเรียกว่า 99 ดวงเท่านั้นเองนะคะ มีหัวใจลงยาแดง 99 ดวง แล้วก็ลงยาน้ำเงิน 99 ดวง ลงยาเขียวอีก 99 ดวง เดี๋ยวให้ดูความสวยงามใกล้ๆ เริ่มต้นจากลงยาแดงนะคะ อันนี้ยังอยู่ในซีนนะคะ นี่พระอาจารย์สุริยันค่ะ ปี 2565 เขาจะย่อว่าปี 65 ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ นี่อักขระสวยงามนะคะ ลงยาจีวร ลงยาพื้นหลังตรงนั้นเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ตอกเลขโค้ด number ทุกเหรียญนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม ตรงนี้จะเป็นโค้ดสอเสือกับคอระฆังนะคะ อยู่ในนี้นะคะ โคสปัญโยนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นยันมหาปรารถนานะคะ ยันประจำของโคสปัญโยหรือของหลวงพ่อนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะให้ชมนะคะ หัวใจสุริยันเนื้อเงินลงยาน้ำเงินกันต่อค่ะ ลงยาแดงมี 99 ดวง ลงยาน้ำเงินอีก 99 ดวงนะคะ ไปค่ะ นี่คือลงยาน้ำเงินค่ะ รายละเอียดจะคล้ายๆกันนะคะ นั่นก็คือจะมีคำว่าพระอาจารย์สุริยัน แล้วก็มีเลข 65 ตรงนี้นะคะ พื้นหลังเป็นสีน้ำเงินลงยาจีวร ด้านหลังยังมหาปรารถนาเหมือนกัน มีโค้ดสอเสือคอระฆังเหมือนกัน ตอก run number นะคะ เลขโค้ดอยู่มุมนี้นะคะ นี่สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ นี่คือเนื้อเงินนะคะ โอ้โห หัวใจสุริยันเป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ของพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหน อยากจะเช่าหาอยากจะเก็บก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปไปดูลงยาเขียวนะคะ กล่องกำมะหยี่สีเขียว ว้าว ชนะจนสมปรารถนา หัวใจสุริยัน นี่ค่ะ โอ้โห เขียวเหนียวสับนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ มีแค่99ดวงนะสีเขียวสีน้ำเงินก็99ดวงสีแดงก็99ดวงถือว่าสร้างน้อยมากๆนะคะ รุ่นชนะจนสมปรารถนาค่ะ เลขโค้ดของสีเขียวจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ นี่ รันเลขโค้ดเป็นการต่อโค้ดนะ งานต่อโค้ดนี่จะค่อนข้างที่จะคลาสสิกนะคะ สวยงามไม่ใช่โค้ดเลเซอร์นะ สวยคมจริงๆค่ะเหรียญหัวใจนะคะ นี่ถ้าแบบสามารถใส่กรอบขึ้นคอห้อยคอกันได้อย่างสวยงามเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะให้ดูครบพร้อมกันทั้ง3เนื้อ3สีนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะเปรียบเทียบกัน แล้วแต่พี่ๆชอบเนาะ ถ้าเป็นสีแดงก็จะ แรงหน่อยสีแดงแรงฤทธิ์นะ ดึงดูดเงินดึงดูดผู้คนนะคะสีน้ำเงินนำเงินนำเงินนำทองมาให้เรานะคะ สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์เหนี่ยวเงินเหนี่ยวทองเข้ากระเป๋านะคะ นี่โอ้โห ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเช่าหาหรืออยากจะเก็บนะคะก็สามารถทักมาได้นะคะเดี๋ยวเอกขึ้นเบอร์โทรให้แล้วก็ขึ้นช่องทางการติดต่อให้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่อง ไอแอมเอ ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านค่ะ